ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคุชิดะนะครับ Kushida Kikyō นะครับมีนิสัยภายนอกที่ร่าเริงแจ่มใส ใครๆก็อยากเข้าหาเธอ ที่เธอทำตัวเป็นคนร่าเริงรับฟังคนอื่นเสมอ เพราะว่าถ้าเป็นด้านเป็นคนดีเนี่ยหาคนจะสู้กับเธอได้ยาก เธอจึงคิดจะใช้ด้านนี้นะครับทำให้ตัวเธอนั้นโดดเด่นขึ้นมา เพราะด้านการเรียนและด้านกีฬาเนี่ยต่อให้เธออยู่ในระดับที่เก่งทั้งคู่ แต่ก็จะมีคนที่เก่งกว่าเธออยู่เสมอ แต่ด้านการเป็นคนดีนะครับน้อยคนที่จะสู้เธอได้นั่นเอง แต่ภายในของเธอนั้นนะครับไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่เห็น ภายในของเธอมีความเครียดสะสมทุกครั้งนะที่มีคนมาปรึกษาเสมอ เมื่อตอนม.ต้นนั้นมีคนมาปรึกษาเธอจนเก็บความเครียดเอาไว้ไม่หมดทำให้เธอนั้นระบายออกมาทำให้ห้องเรียนนั้นแตกได้เลย ซึ่งคนที่รู้เรื่องนี้นะปัจจุบันน่าจะมีแค่ไอโนโคจิกับโฮริกิตะ ส่วนประธานนางุโมะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าสมมติถ้า คุชิดะไปสมัครเข้าสภานักเรียนเนี่ยนางุโมะอาจจะรู้เรื่องนี้ คุชิดะนะครับปรากฏตัวในเล่มที่ 1 ตอนต้นเล่มนะครับคุชิดะได้ช่วยหาที่นั่งให้คนแก่บนรถระหว่างเดินทางไปยังโรงเรียนคุโรคุเซ หลังจากนั้นนะครับคุชิดะอยากเป็นเพื่อนกับโฮริกิตะเลยได้ชวนโฮริกิตะไปคาเฟ่แต่คิดเหรอว่าโฮริกิตะนั้นจะไป หลังจากนั้นนะครับคุชิดะได้ขอให้ไอโนโคจินั้นช่วย หลังจากคุชิดะได้แซงว่าบังเอิญไปเจอเข้ากับโฮริกิตะกับไอโนโคจิที่คาเฟ่แต่โฮริกิตะนั้นรู้ทัน หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิได้ขอให้คุชิดะช่วยรวบรวมกลุ่มติวหนังสือขึ้น คุชิดะนะครับได้ช่วยทำให้พวกซูโดไปติวหนังสือ แต่เธอก็โดนโฮริกิตะไล่กลับไป หลังจากเธอกลับไปนะครับ เธอได้ไปบนดาดฟ้าของโรงเรียน และระบายออกมาเหมือนในอนิเมะนะครับ แต่ไอโนโคจิได้ไปเจอเข้า เธอได้ทำสัญญาด้วยลายนิ้วมือของไอโนโคจิว่าจะไม่ไปบอกกับใคร และเหตุการณ์ต่อมานะครับคุชิดะได้ช่วยไอโนโคจิในการไปคุยกับรุ่นพี่ปี 3 เพื่อขอซื้อข้อสอบเก่า และเป็นคนนำข้อสอบไปแจกให้กับทุกคนนั่นเอง ในเล่มที่2นะครับเธอได้ช่วยตื้อซากุระให้มาช่วยซูโด ในเล่มที่ 4 คุชิดะได้เป็นผู้รับพิสิทธิ์เธออยู่กลุ่มเดียวกับโฮริกิตะ และเธอก็ยังทรยศต่อห้องดี ด้วยการบอกริวเอ็นว่าเธอนั้นเป็นผู้ได้รับพิสิทธิ์ ในเล่มที่5นะครับเธอได้เอาตารางแข่งขันของห้องดีเนี่ยไปให้กับริวเอ็นทำให้ห้องดีต้องพ่ายแพ้ในการแข่งแทบจะทุกรายการ ในเล่มที่6นะครับเธอได้นำข้อสอบที่ริวเอ็นทำไว้ไปให้อาจารย์ก่อนโฮริกิตะ ตามที่ริวเอ็นบอกนั่นเอง แต่โฮริกิตะนะครับก็รู้ทัน และระหว่างที่เธอไปคุยเรื่องสอบนะครับกับพวกห้องดี เธอก็โดนนะครับเคเอาน้ำสาดนะครับ จากนั้นนะครับถูกนำเฉลยข้อสอบเนี่ยจากห้องซีเนี่ยที่เธอได้รับมาจากริวเอ็นไปใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อและของอื่นๆทำให้ริวเอ็นต้องเปลี่ยนข้อสอบนั่นเอง ต่อมานะครับในเล่มที่ 9 คุชิดะนั้นได้รับการติดต่อจากไอโนโคจิเพื่อจะขอข้อมูลพวกนักเรียนปี 1เพื่อกระจายข่าว เพื่อดูว่าโรงเรียนจะทำยังไง คุชิดะนะครับเสนอว่าทำให้โฮริกิตะโดนไล่ออก แต่ก็โดนปฏิเสธมา คุชิดะเลยเสนอให้ไอโนโคจินั้นออกเองเลย แต่แน่นอนนะครับใครมันจะไปออก สุดท้ายนะครับเลยได้แบ่งแต้มครึ่งหนึ่งจนกว่าจะเรียนจบ จากนั้นเธอก็เมาเรื่องชาวบ้านอย่างเมามันนั่นเอง ในเล่มที่ 10นะครับคุชิดะได้ช่วยยามาอุจิเพื่อรวมกลุ่มเพื่อโหวตทำให้ไอโนโคจินั้นโดนไล่ออก ที่เธอทำเพราะเธอไม่อยากมีเรื่องกับซากายานางินั่นเอง และเธอก็โดนแฉว่าเธอเป็นคนรวมกลุ่มนี้ขึ้นทำให้หลังจากนี้เธอเคลื่อนไหวได้ยากขึ้นนั่นเอง ในปี 2 เล่มที่ 1 นะครับคุชิดะได้เจอเข้ากับสิ่งที่ไม่อยากเจอที่สุด ก็คือเด็กจากโรงเรียนเก่า ยากามิทาคุยะนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ และเธอยังได้จับคู่สอบร่วมกับยากามิด้วย ในปีที่ 2 เล่มที่2นะครับคุชิดะพายากามิเนี่ยมาคุยกับไอโนโคจิเรื่องเกี่ยวกับค่าหัว 20 ล้าน หลังจากแยกกันนะครับไอโนโคจิถามว่าจะไล่ยากามิออกไหม เธอตอบว่าแน่นอนนะครับ หาแต่เรื่องนะครับแต่ละคนเนี่ยจะรอดไหมดูจากสภาพแล้ว ปีที่ 2 เล่มที่3นะครับคุชิดะได้คำแนะนำจากยากามิว่ามีข้อเสนอที่จะไล่ไอโนโคจิออกตอนนี้ ตอนนี้เป้าหมายของเธอเนี่ยคือไอโนโคจิไม่ใช่โฮริกิตะ เธอตำหนิว่าทำไมเธอไม่รู้ว่าไอโนโคจิเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด ระหว่างที่เธอกำลังบันทึกการต่อสู้ระหว่างไอโนโคจิกับนานาเสะ ระหว่างนั้นนะครับอิจิกะได้เดินมาแล้วซัดไปหนึ่งที อิจิกะบอกว่าไอโนโคจิเป็นคนสำคัญสำหรับเธอ จะไม่ให้คุชิดะเนี่ยทำให้โดนไล่ออกแน่นอน ในปี 2 เล่มที่ 4.5 นะครับระหว่างที่โฮริกิตะมาพักจากงาน คุชิดะได้เข้าไปคุยด้วย โฮริกิตะถามว่าสนิทกับยากามิจัง คุชิดะตอบว่าแค่อยากลองใช้เฉยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยใครลองใช้ใครกันแน่ผมก็ไม่รู้นะครับ คุชิดะบอกว่าให้โฮริกิตะเนี่ยออกจากโรงเรียนซะเถอะ แน่นอนนะครับว่าใครมันจะไปยอมออก และโฮริกิตะนะครับยังบอกอีกด้วยว่าจะทำให้คุชิดะเนี่ยเข้าใจในเรื่องที่โฮริกิตะทำก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวนะครับของ Kushida Kikyō นะครับ ก็ที่ผมหายไปนะครับ1อาทิตย์เนี่ยคือผมสอบนะครับสัปดาห์นั้นนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งไว้ ก็ถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ